I wish I could be there. I'm sorry I can't. Have fun and คิดถึงนะจ๊ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อีกหนึ่งรอบค่ะ request ค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ขออีกรอบได้ไหม Happy birthday to you อ่ะขึ้นผิดคีย์ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
หมดหน้าที่แล้วครับ <laughs> ก็ โอ้ ขอบคุณมากครับที่มาเซอร์ไพรส์กันนะครับ เซอร์ไพรส์หรือเปล่าไม่รู้เลยผมไม่รู้ว่าจะมาจริงๆ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับ
สาบานได้ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเมื่อเช้าไปทำอะไรมาครับ
มีใครไปวิ่งมาบ้างเมื่อเช้า อ๋อ ไม่ได้วิ่งเนาะ
ผมแอบไป อาจจะไม่เห็นผมแอบไปวิ่งเมื่อเช้า วิ่งมางานเนี่ยแหละครับ
เขาเลือกรูปดีนะ
โอ้
What happened when I was in Singapore?
หน้ามันดูแบบดูดื้ออะ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมรูปนี้ ถึงแบบทำทวีตแตกเลยเขาบอก ทวีตปากเลย
ได้เหมือนกันนะ
อะไรนะมีประมาณล้านเรือ อ๋อ แล้วใครไปแชร์เรืออื่นบ้าง มีหรือเปล่า คือที่พูดมาเมื่อกี้นี่คือทุกคนเลย น่ารักดีครับ
แล้วคุณเดี๋ยวนะจะถามว่าอะไรนะ อย่าเขินนะ อ่ะ วันนี้มางานกวินนะครับ
อ๋อ
คุณจอร์จมีคำอวยพรอะไรให้ คุณกวินไหมครับ
อ๋อ ก็
กวินรอฟังอยู่ครับ
คุณกวินรอฟังอยู่เหรอเขาไม่ได้มาใช่ไหม
กวินไม่ได้มาครับเหมือนกวินไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับแต่
โอเค
กวินอยู่บ้านแบบอวยพรให้กวินที่บ้าน
ไม่อยู่ โอ้ วันนี้ก็เวลาผ่านไปเร็วเนาะแป๊บเดียวมันก็ปีหนึ่งแล้วยังจำได้เลยวันเกิดอยู่ที่มาที่ทาร่า แล้วก็ คนเยอะขึ้นเรื่อยๆคนรักอยู่มากขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยว the real speech between us I'll give it you on your birthday but เพราะว่าไม่มีอะไรยังไม่ได้เตรียมมา แต่ว่าก็อยากจะบอกอยู่ว่าเนี่ยเห็นคนเขารักอยู่คนเขา support you your dreams your goal เนี่ย we're here to support you and just like I always said like I've got your back man. ปีนี้ปีที่แล้วมีบอกว่าเฮ้ย gotta work your ass off and now it's the time that we have to work a lot. It's every damn day. We've been talking about this ทุกวันเลยครับแต่ว่า เราก็ยิ้มให้กันเสมอเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเรา รู้ว่ามันจะต้องเจออะไร แต่เรามีความสุขมากๆเพราะว่าเหมือนวันนี้เราได้มาเจอทุกคนมีคนที่รักแล้วก็ support อยู่มากขึ้นครอบครัวเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆคิดว่าควินซี่ก็จะน่าจะใกล้มาแล้วนะ ใกล้แล้วแหละ
ใกล้คลอดแล้ว
คลอดแล้ว มีพรุ่งนี้เลยได้ไหมเหรออ๋อ นั่นน่ะดิพรุ่งนี้เลยได้ไหมก็อาจจะเป็น
คลอดก่อนกำหนดมัน เดี๋ยวจะไม่แข็งแรงนะครับเดี๋ยวไม่ได้นะครับ ก็นะครับเดี๋ยววันนี้ ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาแล้วก็กวินไม่รู้นะครับวันนี้ว่าคุณมา
แต่ผมว่าเขาคงดีใจมากแหละเขาคงเขินมากเลยตอนนี้แล้ว
นอนอยู่บ้านครับ
ดีแล้วเดี๋ยวเขาถ้าผมอวยพรต่อหน้าเขาอ่ะมันเดี๋ยวเขาจะเก็บอาการไม่อยู่
ใช่ไหม
คือโอ้วันนี้กี่คนนะ เยอะมาก800 คนโอ้โห
และในไลฟ์อีก2 ล้านค่ะ
อ๋อสวัสดีครับคนในไลฟ์นะครับ
ก็ดีใจด้วยที่มีคนรักเองเยอะมาก
ป้าก็ดีใจเช่นกัน
สรรพนามเราเปลี่ยนขึ้นไปเรื่อยๆนะ ก็ลองหลายๆอันครับ แต่ว่า I กับ you เนี่ยน่าจะเหมาะสุดละ แล้วก็ Shout out to all friends over there, all lovely Kevin and พี่ฝ้าย
Oh, hey, what's up? สวัสดีครับ โอ้นี่
วันนี้ก็ they are a big part of where we are today and we love you guys so much.
ดูว่าเดี๋ยวนี้จะเจอเควินจะเจอพี่ฝ้ายเราต้อง
ใช่ใช่ใช่
เปิดคิวดู
เมื่อก่อนคือเควินเคยพูดว่าแบบyou guys better get so busy that we cannot see you แล้วเราก็ไม่ได้เจอเขานานมากนะครับ ก็
I haven't seen you for 2 years, man. ไม่นานขนาดนั้นนะครับ อาจจะแบบ2-3 2อาทิตย์เอ้ยเดือนเอ้ย not sure.
เดี๋ยวว่างเมื่อไหร่จะไปกินสเต็กนะครับ Big steak coming, right? Free. Tomahawk.
Free.
Yeah. Kevin, Kevin. มีใครอายุต่ำกว่า18ไหมครับ โอเค ห้องเราอายุเยอะหน่อยนะไม่เป็นไร โอเคครับ
เดี๋ยวเราจะแข่งกันทำสเต็กนะครับ แล้วให้ลองชิมดูว่า
โอ้
ใครจะทำเก่งกว่าครับ
ไม่มีนะผมกินดีอยู่แล้ว
แข่งทำสเต็กนี่แน่ใจใช่ไหมคะว่ากรรมการจะไม่ลำเอียง
ไม่ไม่ไม่โอ้โหผมรู้จักเควินมานานมากผมไม่ลำเอียงหรอก
อ่า
คนนี้รักมากเลย ต้องตาม taste อยู่แล้ว
อ่า digital footprint นะคะ
วิ่งมาเหนื่อยคิดอะไรไม่ค่อยออก
ตื่นเช้านะครับ ตื่นเช้า เมื่อวานก็ตื่นเช้านี่เราไป
เมื่อวาน
ถ่าย เราไปถ่ายกันมานะครับเมื่อวาน
อ๋อใช่ครับใช่ครับ ก็สุดท้ายแล้วก็ เดี๋ยวให้ยูคุยกับแฟนๆต่อเดี๋ยวไปนั่งนู้นก็ ขอฝากหน่อยละกันครับ ก็คือเรากำลังถ่ายทำซีรีส์อยู่นะฮะ Only Friends Dream On แล้วก็ในวันที่ 27 กันยายนนี้นะครับ เรามี JossGawin Invincible Fan Con นะครับ ก็อยากเจอทุกคน
เมื่อกี้คุณพูดอะไรนะ
ก็ของแค่จอร์จกวินแฟนคอน
อ้าวเมื่อกี้ไม่มีอะไรครับ
ฮัลโหลครับพี่ป๋าเมื่อกี้ ไม่เฮ้ย photobook ออกแล้ว photobook Invincible นะฮะก็แล้วก็ fan con เหมือนจะมีวันที่ 27 เนาะชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่ครับ ใช่ไหม27ใช่ใช่ใช่ครับ
27เฮ้ยวันที่มันออกแล้วก็เดี๋ยว หวังว่าจะได้ เจอทุกคนที่นั่นนะครับทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เลยขอให้กดบัตรกันได้นะครับ
อวยพรหน่อยค่ะ
เมื่อกี้ผมอวยพรไปแล้วคุณฝากมากดบัตรให้ได้ไงครับ
โอเคเฮ้ยผมเพิ่งไปแก้บนมาเรียบร้อยแล้วไอ้ไข่นะฮะก็ขอให้ ทุกคนกดบัตรได้นะครับด้วยบารมีของ คนนี้คนนี้นะฮะ ขอให้ทุกคนกดบัตรได้อยากเจอทุกคนมากๆครับไป support แล้วก็ไปดูกวินร้องเพลงกันครับ ไปดูเต้นอยู่ข้างหลัง
ไปดูจอเต้นด้วยนะ
เต้นอยู่ข้างหลัง
ไม่ได้คุณต้องร้องเพลงด้วยนะครับผม เป็นคอนเสิร์ตแล้วคุณจะไม่ร้องเพลง
เหรอเฮ้ยก็ต้องนิดนึงได้อยู่ได้อยู่ อ่ะโอเค I'll give you the stage to you, man. Happy birthday. เดี๋ยวไปรอ เดี๋ยวรอนะฮะเว้ยเดี๋ยวไงเราต้องไปด้วยกันอยู่แล้ว
เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับทางแฟนคลับนะคะ
อ๋อถ่ายรูปเนาะ
ใช่ครับ
ขอเสียงมาหน่อยได้อีกค่ะได้อีกค่ะ เลิศมากเลิศมากโอเค
อยู่ต้องโดนหรือเปล่า
ไม่ต่อใจแล้ว ครับผม
อ่ะเรียบร้อยนะฮะก็เดี๋ยวให้เวลาอยู่แบบนะครับตำแหน่งอยู่เลย
ได้เลยครับอยู่คนเดียว
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณจอร์จหน่อยค่ะ
เดินดีๆนะอย่าสะดุดนะ
สะดุดอะไรเหรอคะ
ระวังสะดุดนะ